สี่โรคสำคัญนะคะที่ไม่มียารักษาให้หายได้แต่สามารถปรับพฤติกรรมเพื่อที่จะบำบัดได้ค่ะ โรคแรกนะคะ โรคภูมิแพ้ค่ะ ภูมิคุ้มกันของเรานะคะมีปฏิกิริยาต่อสารบางชนิดรุนแรงเกินปกติค่ะ อาการที่พบบ่อยนะคะ คือคันตามผิวหนังผื่นแดง ลมพิษ คัดจมูก น้ำมูกไหล มีอาการหอบหืด ถ้ามีอาการรุนแรงมากๆนะคะ อาจเกิดอาการช็อกหรือว่าเสียชีวิตได้ค่ะสองค่ะ โรคภูมิแพ้ตัวเองค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันนะคะทำงานผิดปกติค่ะ แล้วเขาก็กลับมาทำลายอวัยวะของเราเองค่ะ บางคนคะรู้จักกันในชื่อโรคพุ่มพวง โรค เอส แอล อี นะคะ รวมถึงโรครูมาตอยด์แล้วก็โรคสะเก็ดเงินด้วยค่ะ สามค่ะ โรคมะเร็งค่ะ อันนี้นะคะเกิดจากยีนของเรานะคะ กลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็งค่ะ และมะเร็งที่พบได้บ่อยนะคะ คือมะเร็งตับค่ะ มะเร็งลำไส้ค่ะ มะเร็งเต้านมค่ะ และมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ สี่ค่ะ โรคสุดท้ายนะคะคือโรคไตเสื่อมค่ะ อันนี้นะคะเกิดจากหลอดเลือดฝอยในหน่วยไตนะคะ ที่ทำหน้าที่ขับของเสียเขาเกิดการชำรุดค่ะทำให้เลือดไหลผ่านเลือดฝอยในหน่วยไตค่ะทำงานลดลงค่ะ และถ้าลดลงเหลือต่ำกว่า สิบห้า ซีซีต่อนาที จะเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะที่ห้านะ หรือเรียกว่าไตวายนั่นเองค่ะ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์นะคะ กิ๊กฝากกดหัวใจแล้วก็เพิ่มเพื่อนไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวกิ๊กจะมาแชร์เรื่องสุขภาพว่าเราควรจะต้องทานยังไงให้สุขภาพเราดีนะคะ